คืออะไรมาติดตามกันครับ พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินจังหวัดนครราชสีมา ล่าสุดมีการเปิดนิทรรศการแนะนำโคราชจีโอพาร์คครับหลังจากคณะกรรมการบริหารองค์การยูเนสโกครั้งที่ สองร้อยสิบหก มีมติรับรองให้โคราชจีโอพาร์คเป็นอุทยานธรณีโลกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้จังหวัดนครราชสีมาเป็นเมืองสามมงกุฎเรียกว่าเมืองแห่งสามมงกุฎหรือว่า Triple Crown ครับเป็นเมืองที่สี่ของโลกต่อจากประเทศอิตาลีแล้วก็มีที่เมืองที่เกาหลีใต้แล้วก็ที่ประเทศจีนที่มีดินแดนแห่งสามมงกุฎของยูเนสโกในจังหวัดเดียวกัน นายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนากล้าและอดีตรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยและก็ชาวจังหวัดนครราชสีมาที่ยูเนสโกได้ให้การรับรองจังหวัดนครราชสีมาในพื้นที่อำเภอก็คืออำเภอเมืองอำเภอสีคิ้วอำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสอและอำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นพื้นที่อุทยานธรณีโลกครับซึ่งการประกาศรับรองของยูเนสโกจะช่วยผลักดันการท่องเที่ยวให้ก้าวไปข้างหน้าและกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีครับ
ดังนั้นอันนี้คือคือความยิ่งใหญ่ทางด้านธรรมชาติ วัฒนธรรม ป่าเขาลำหนองไผ่วิถีชีวิตและดึกดำบรรพ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมา ดังนั้นอันนี้จะเป็นพื้นฐาน ในการเสริมสร้าง ศักยภาพ ทางด้านการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทย ให้กับภาคอีสาน แล้วก็ให้กับจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็จะเป็นการส่งเสริมการลงทุนเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่รัฐบาลทำไปแล้ว รถไฟโคราชรถไฟทางคู่มาโคราช รถไฟความเร็วสูงมาโคราชเนี่ย โครงสร้างพื้นฐานที่รัฐลงทุนไปนับแสนล้านเนี่ย จะได้ใช้ประโยชน์ในการที่จะ รับส่งนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
ทีนี้กลับมาที่ว่าเมืองสามมงกุฎที่ว่าเนี่ยคืออะไร
เอาลืมมาข้าวเหนียว
คือนครราชสีมาเป็นจังหวัดเดียวของไทยนะครับที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโก
แต่ว่ามันสิ บ่ทันเป็นคัก เป็นอยู่มันส้มอยู่บ้างอะ
ให้เป็นเมืองแห่งสาม
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำพ่อใหญ่
แรกเป็นเมืองมรดกโลกได้แก่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี่เป็นมรดกโลกไปแล้วมงกุฎที่สองคือพื้นที่สงวนชีวมณฑลของโลกก็คือที่ป่าสแกราช
ใส่สะดวกนั้น มัน
และมงกุฎที่สาม
ลัก
มัน
อุทยานธรณีโลก
ลัก
ซึ่งทั่วโลกมีอย่างน้อยว่ามีสี่แห่งเท่านั้นที่มีสามมงกุฎ
นี่เขาก็น้ำพริกครับ ว่า
มามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกัน
ชอบกินเผ็ดๆน้ำพริก ปลาแดกบอง หมกป่า
ปูแล้วว่าเราหอมอันไผ่น้อยย่างบักเขือหอมห่วยๆแล้วว่าเรากินเป็นคือได้เฮาอยู่แต่ กินกับไก่แล้วล่ะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หิมะหิมะกินนะแม่นุ่นจ้า อู้ฮ้อนคักอยู่เลย
เอาลมเข้าบ้านมั้ย
อืม
เอาเขาอย่าง
โอ้ย ป้าดแก้วปลาแดกบ้องเบิดแล้วนะ
เอาเขาไปแล้ว มันเย็นอยู่
โอ้ยข่อยกับบ่ทันได้เซาจักเทื่อพ่อใหญ่
คนเขาไปอย่างเจ้าอยู่นี่วันบ่
อยู่ใส่บ่ล่ะ
เสียงสวแต่คุณณัฐวุฒิก็รู้ว่ามันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเนี่ยมันถึงขั้นต้องเตรียมการแผนสองเอาไว้แล้วไหมสำหรับสองพรรคนี้จะจะคุยกันยังไง
กดเอากด
ยังครับเอา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยพูดเอาบักเขือหำมากินกับแก้วปลาแดกบอง เอาบักพริกกับมีตัวเนี่ยเอาลองมา
เรามีอายุน้อยร้อยล้านนะอันนี้อายุน้อยพันล้านแล้วนะครับรับงานรัฐล้วนๆนะฮะ
สิบสอง
เก็บเข่าขอเก๋าใส่อันนี้มันเย็น
อืม
เบิ่งเบิ่ง
เอาเข้าไปในนั่น
ลูกชายผู้ใดควรควรควรบัดนี้
บริษัทคอควายที่มีเรื่องอยู่ในป
มาเด้อพี่น้องไอ้มกหัวกะเหลืออยู่พี่น้องเด้ เอาคือห้อนแท้
ไอ้ไฟก็ฮ้อนกันเนาะ มาปรุงใหม่ๆก็ฮ้อนเนาะเพราะมันปรุงตอนเช้ามัน ตื่นสายกี่ขนาดนั้น
เอาจะบอก
เห็นกับเขาสวยไงว่าเขาฮ้อนเขาฮ้อนอยู่
ห้อนครับ
ว่าแต่ของตื่นสายเห็นกับเขาสายเดียว นอนถึงตอนเช้ามันรู้ว่ามันยังเป็นข้าวเย็นน่ะ
เพราะว่าเขามกหัวเขาก็จนสวย ไม่สมปานนั้นปะ มีมกหวกไว้แล้วก็เลยตื่นสวยพี่น้องเลย
ยิบบ่เนี่ย
อืม